สวัสดีครับพบกับผมช่างเดียนะครับ อีกแล้วเกมเดิม เกมหุ่นยนต์ คลิปที่แล้วเล่นไปแพ้ด้วย คลิปนี้เอาใหม่ หวังว่าไม่แพ้เหมือนคลิปที่แล้วอีกนะ ไม่น่าแพ้เลย เก็บของกันเก็บของกัน โอเค ไปเลยครับ มันสุ่มแผนที่นะครับ เราไม่สามารถเลือกแผนที่ได้นะ รู้สึกว่า คลิปที่แล้วแพ้ คลิปนี้ขอแก้ตัว มาละ ตัวเดิมเลยครับ หุ่นยนต์มาพร้อมกับปืนใหญ่ หวังว่าไม่แพ้นะ นี่เจอพี่จีนด้วย ยังไม่เจอคนไทยเลย ยิงเว้นเล่นก่อน เปิดเลิกเปิดเลิก เหมือนเดิมครับ ยิงระยะไกลครับตัวนี้ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย หลังจากที่แพ้ไปรอบที่แล้ว ก็ยังเล่นตัวเดิมอยู่ มองหาเหยื่อครับ เหยื่อระยะไกล พอออกมาก็ยิงครับ นี่ ลดเกือบถึงครึ่งหลอด ไว้เก็บระยะไกลแน่นอน ตอนนี้ไม่เกิน4ชุด 4ชุดเท่านั้น เรียบร้อย มีคนตอด มีคนตอด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ โดนอีกนัดเดียวจบ แต่ตอนนี้ยิงไม่โดน ให้ความคนมา ยิง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้ว1ตัว งานนี้ชนะแน่ คลิปที่แล้วก็พูดอย่างนี้แหละ แล้วก็แพ้ คลิปนี้เอาใหม่ ต้องแก้ตัวครับ คลิปนี้ต้องแก้ตัว เห็นไหมความแรงของปืน ผมย้ายที่ครับ ผมยึดเสาโน้นดีกว่า เสาสีแดงอ่ะ ตามมุมกล้องเลย เกมพวกนี้มันมีโบนัสไอ ภารกิจให้ทำด้วยนะ เสียงหน่อยเสียงดัง โอเค ไปกันต่อเลย ไม่มีใครยึดเลย เล่นแล้วไม่ยึดก็แพ้ดิต้องยึดด้วย เอาแล้วเอาแล้ว คะแนนสูสีนะครับรู้สึกเราจะดีกว่าสีแดงหน่อยหนึ่ง เรายังนำอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่นะครับบางครั้งสีหมดแล้วแต่ว่าสีแดงเราทำลายได้หมดเราก็ชนะได้เหมือนกัน แล้วแต่ดวง มันไม่ได้ไม่นอน โอเค ตัวนี้โผล่มาผมเก็บแน่ ให้มันโผล่มาก่อน มันไม่โผล่ ยิงแบบสายฝนไป มันต้องโดน ตายแล้วตัวนั้น จบ เจอแล้วครับเหยื่อ หนีสิครับอยู่ทำไม ตัวผมบอบบาง สู้ปืนแรงๆเขาไม่ได้หรอก แต่ระยะไกลอะผมสู้ขาดใจแน่ ตายตายตาย ตาย รีโหลดช้าครับปืนผม ไม่มีใครมาช่วยกูเลย เว้ยเนยไอ้เปียกไล่ยิง จอยิงจอจอ ไม่มีใครช่วยเลย โดนไอ้เปียกไล่ยิง โอ้ยมีใครสอย ตายครับแพ้ครับ ล้างแค้นไอ้เปียกก่อน ไอ้เปียกเมื่อกี้อยู่ไหนละไปล้างแค้นก่อน มาโผล่มา เมื่อกี้ยิงใครไปเปียก เราตัวเล็กเหมือนกันตัวเล็กเจอตัวเล็ก อ๋อ สายซุ่มสายซุ่ม เจอตัวแล้ว จัดเต็มทุกดอก สูสีครับรู้สึก เราจะใกล้จะ มีโอกาสแพ้อยู่ ยังไว้ใจไม่ได้ตอนนี้ ล็อกเป้าอ่ะยิง โดนทุกดอกครับถ้าเกิดขึ้นสีแดงแสดงว่าโดนนะครับถ้าเกิดว่าไอ้เป้าเล็งขึ้นสีแดงแสดงว่าโดน ยิงโดนครั้งนึงจะขึ้นสีแดง เห็นไหมยิงโดนแล้วขึ้นสีแดง ปืนผมสู้ไม่ไหวครับ เพิ่งจะเลเวล20เมื่อคืนนี่เอง ไอ้พวกปืนโหด เลเวลมันอัพเต็มมาละ แย่ละสิ แพ้ตามเคยครับ เราแพ้เลยวันนี้แพ้ทุกทีเลย อัดคลิปที่ไรแพ้ทุกทีเลย เรียบร้อย จบเกมแพ้อีกแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ แพ้ได้ไง อาวุธโหดๆทั้งนั้นเลย โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยเกมนี้เล่นมันจริง ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยสนุกกว่านี้ ถ้าแพ้อย่างนี้แหละ คลิปแรกก็แพ้คลิป2ก็แพ้ เจอกันใหม่คลิป3ดูว่าจะแพ้อีกเปล่า เจอกันนะครับคลิป3สวัสดีครับ